สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะก็ มานั่งคุยกัน <laughs> วันนี้ไม่ได้มายืนคุยมานั่งคุย จะมานะคะจะมารีวิวค่ะ กับการสั่งซื้อเบียร์นะคะออนไลน์นะคะจากประเทศ Estonia จากเมืองหลวงตาลินานะคะนะคะคนที่อยู่ Finland ก็น่าจะ รู้ดีเนาะนะคะก็คือสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะประเทศ ฟินสุรดาอยู่ที่ Finland นะคะมีประเทศเพื่อนบ้านอยู่ที่ประเทศประเทศเพื่อนบ้านก็ ประเทศ Estonia <laughs> คือเราสั่งซื้อของออนไลน์นะคะปกติ ประเทศ Estonia เนี่ยก็คือประเทศเพื่อนบ้านที่เราสามารถไปเที่ยวได้โดยทางเรือนะคะแล้วก็ไปง่ายนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ ไม่นานนะคะ ไม่นานนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปเรือกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่คนก็ชอบไปซื้อเครื่องดื่มมา ตุนไว้หรือถ้าใครไปเที่ยวก็ชอบจะซื้อเครื่องดื่มติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะเพราะว่ามันถูกนะคะแต่ช่วงนี้มันเป็นเหตุการณ์โคโรนายัง มีการแพร่เชื้อระบาดอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับวัคซีนแบบทั่วถึงแล้วก็ ก็คงยัง มีการป้องกันอยู่การเดินทางก็น้อยลงก็ไม่ค่อยจะมีใครเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย แฟนก็เลยสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะคะออนไลน์ค่ะ สุรดาก็เลยจะมาแนะนำนะคะก็คือแบ่งปันความรู้แล้วกันนะคะว่าเออเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่ อา อาจจะ ซื้อไว้กินเหมือนที่สุรดาซื้อซื้อนี่คือซื้อซื้อซื้อไว้ดื่มเฉยๆนะคะไม่ได้มีงานเลี้ยงหรือปาร์ตี้อะไรนะคะเพียงแต่อยากจะมารีวิวให้ดูว่ามันถูกกว่าที่เราซื้อที่ ประเทศ Finland ก็เท่านั้นเองนะคะจะมาเปรียบเทียบราคาให้ดูนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็คือ จริงๆเราก็ไม่ใช่พวกแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะคะคือแบบว่า ก็จะชอบดื่ม วัน วีคเอนด์นะคะหรือวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือก็แล้วก็เข้าวันที่เราเข้าซาวน่านะคะเราก็จะ ดื่ม Beer กันนะคะวันที่เข้าซาวน่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นของที่ไม่เน่าไม่ไม่เสียหายนะคะซื้อซื้อทีละเยอะๆก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะยังไงเราก็ซื้ออยู่แล้วนะคะเราไม่สั่งซื้อเราก็ซื้ออยู่ที่ Finland อยู่แล้วแต่เผอิญเรามาเห็นเว็บไซต์นี้แล้วก็เราก็เลยลองสั่งดูเปรียบเทียบราคาดูกับซื้อที่ Finland กับสั่งซื้อออนไลน์กับ จากประเทศ Estonia เนี่ยมันก็ยังถูกกว่านะคะแล้วก็ มันถูกกว่ายังไงเดี๋ยวจะนะคะเริ่มที่ทั้งหมดเนี่ยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะกล่องเล็กเนี่ยนะคะห้าลังนะคะกล่องเล็กห้าลัง นะคะแล้วก็ ขนาดใหญ่สองลังนะคะอันนี้คือขนาดยาวใหญ่สองลังนะคะ ก็ ขนาดเล็กนะคะขนาดขนาดเล็กเนี่ยก็คือสาม สามร้อยสามสิบ ลิตรนะคะ ส่วนอันใหญ่เนี่ยก็คืออ่า ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ห้าร้อยห้าร้อยหกสิบ ซี แอล นะคะ ก็คือ ขวดยาวนะคะขวดยาวนะคะ อ่าราคาก็จะต่างกันนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือจะแพงกว่ากับอันเล็กนะคะกระป๋องเล็กนะคะ กระป๋อง อันเล็กเนี่ยนะคะ ซื้อราคาก็จะอยู่ที่ อ่าแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะต่างกันไปนะคะอันอันนี้ก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่ประมาณสิบเจ็ดยูโรนะคะสิบเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะซากุ original นะคะอยู่ที่สิบเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์แล้วก็โวลห้าก็จะอยู่ที่เอ่อ เอ่อสิบเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวนะคะจำไม่ได้โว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  จะอยู่ที่สิบสามยูโรนะคะสิบสามยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นะคะซื้อมาสองลังสิบสามยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นะคะ ส่วนนะคะอันนี้กล่องนี้นะคะจะอยู่ที่เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ สิบสี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ แต่ ก็นั่นแหละแล้วก็อันยาวนี้นะคะก็จะอยู่ที่สามสิบสามนะคะอันใหญ่นี้จะอยู่ที่สามสิบสามยูโรสิบเก้าเซนต์นะคะ สรุปไปเลยละกันนะว่ามันถูกกว่ายังไงนะคะทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ก็ลังเล็กห้าลังแล้วก็อันใหญ่ อ่าสองลังรวมทั้งหมดนะคะเป็นเงิน หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนต์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดยูโรแปดสิบห้าเซนต์ค่ะนะคะแต่การที่เราสั่งแล้วก็มาส่งถึงบ้านเลยนะคะส่งถึงประตูบ้านเลยค่ะไม่ต้องหิ้วให้เหนื่อยเลยนะคะก็เขาก็จะบวกค่าส่งไปอีก บวกค่าส่งไปสามสิบยูโรค่ะรวมแล้วก็ทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดยูโรค่ะนะคะ ร้อยยี่สิบแปด บวก ค่าส่ง สามสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ ทั้งหมดนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วสุรดาเปรียบเทียบราคาดูแล้วนะคะ กับซื้อที่ Finland นะคะ ทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ยูโรนะคะ เออ สองร้อยหกสิบสี่ ยูโรนะคะ ประหยัดไปได้ถึง เอ่อ ร้อยเท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่ายูโรเลยนะคะ ประหยัดไปได้ ร้อยกว่ายูโรนะคะ ทุกคน เนี่ย เนี่ย ร้อยกว่ายูโรเลยที่ประหยัดไปได้นะคะ ก็ จะบอกว่าแนะนำได้ไหม ก็คือแบบเออเล่าสู่กันฟังไปแล้วกันนะคะ ว่าถ้าอยากจะลองสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วสามารถส่งถึงประตูบ้านเลยเนี่ยนะคะ ลองนะคะ ประหยัดได้ถึงหนึ่งร้อยยูโรเลยนะคะ ไม่เชื่อลองดูค่ะ ไม่ต้องขนต้องหิ้วให้เหนื่อยเลยนะคะ ได้ ก็ดื่มได้นานเหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยู่กันสองคนก็ถ้าเข้าซาวน่าก็อย่างมากก็คนละ ป๋องใหญ่อันนึงแล้วก็ป๋องเล็กอันนึงนะคะ ก็คือจะอยู่ได้นานเหมือนกันนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าใครมีปาร์ตี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองสั่งมาดูได้นะคะ ก็ถือว่าประหยัดไปได้เหมือนกัน เพราะยังไงนะคะ ก็คืออ่า ถึงเราไม่ใช่พวกแอลกอฮอล์แต่ว่าเราก็ คือแบบว่าคือมันต้องมีอะค่ะ คือคือคือต้องดื่มอยู่แล้ว แล้วก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ก็ มาแบ่งปันแล้วก็แนะนำกันดูนะคะ ประหยัดได้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะ ก็วันนี้ <laughs> ก็มาเป็นคลิปนะคะ รีวิวการสั่งซื้อ เบียร์เครื่องดื่ม มีทั้งเครื่องดื่มทั่วไปเลยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะมีแค่เบียร์นะคะ อย่างอื่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างอื่นก็มีนะคะ ก็ลองสั่งดูลองเข้าไปดูนะคะ เอ่อ เว็บไซต์ที่ เอ่อ นี่นะคะ เว็บไซต์ของ เอ่อ มิตาซิโวโกตะ อ่า นี่ค่ะ ของเว็บไซต์นะคะ เอ่อ เป็นของเว็บไซต์ Alcohol Centrum เอ่อ ปิส อี โอ อ๋อ อ๋องก็
On.
ใช่ค่ะ เป็นเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ่อ Alcohol Centrum นะคะ ปิส อี โอ นี่นะคะ ก็ลองเข้าไปเสิร์ชดูนะคะ ก็เดี๋ยวสุรดาจะ เอ่อ เขียนลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะลองเข้าไปดูนะคะ มันก็ประหยัดได้นะคะ ก็วันนี้มาเป็นคลิปที่ แนะนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันทุกคนฟังนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ไม่ได้ทำงาน เข้ากะกลางคืน ก็เลยเอาเวลามาทำคลิปให้ทุกคน ได้ ความรู้ไปแล้วกันแบ่งปันไปแล้วกัน <laughs> นะคะ ก็ยังไงนะคะอย่าลืมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะคะเผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ ลองดูค่ะไม่ต้องหิ้วให้หนักนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปรับ ติดเชื้อโควิดอะไรเลยนะคะส่งถึงบ้านเลยค่ะอ้อลืมบอกไปนะคะว่าเราสั่งซื้อตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะคะแล้ววันนี้วันที่เจ็ดเราก็ได้รับ ของถึงบ้านนะคะจริงๆแล้วเราสั่งซื้อวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันก็รวมถึงวันหยุดเขาด้วยวันที่หนึ่งถูกไหมคะแต่ถ้าหากว่าเอ่อเราสั่งซื้อวันธรรมดาซึ่งมันไม่มีวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้เร็วกว่านี้ก็ได้นะคะก็ลองเข้าไป ดูนะคะก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่สุดาจะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะไม่พูดเยอะนี่ก็สิบนาทีแล้วนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องน้อยๆของสุรดาด้วยนะคะจะพยายามเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะคะถ้าวันไหนไม่มีความรู้ก็เออไร้สาระมาประกอบกันไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสำหรับการรีวิวการสั่งซื้อ เบียร์ออนไลน์นะคะจากประเทศเพื่อนบ้าน Estonia มาส่งถึงประตูบ้านที่ประเทศ Finland นะคะค่าส่งค่าบริการแค่สามสิบยูโรเท่านั้นนะคะสามารถประหยัดได้ถึงหนึ่งร้อยยูโรเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย